รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
เพื่ออนาคตที่ยั่งยืน เราจึงมุ่งรักษาสมดุลในทุกสิ่งที่ทำเสมอ สร้างความมั่นคงทางพลังงาน ขับเคลื่อนเศรษฐกิจสู่เวทีโลก พร้อมดูแลสิ่งแวดล้อม และดูแลคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน
สวัสดีค่ะขอต้อนรับทุกท่านนะคะ
สวัสดีค่ะ
เข้าสู่รายการ Energy Time ค่ะ อยู่กับเราสองคนดิฉันดลดีชัยสมบัติค่ะ
ค่ะดิฉันกัญญาเลขาวัฒนะค่ะ
สวัสดีค่ะคุณกัญญา
สวัสดีค่ะคุณดลดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ
เอ๊ะ อาทิตย์นี้อาทิตย์สุดท้ายหรือยังยังอาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าใช่ไหม
ใช่
แต่ว่า
อาทิตย์นี้
วันที่ 30อ่ะ
อ่า
มันเป็นวันหยุดประกาศเป็นวันหยุดใช่ไหมของราชการนะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ดิฉันไม่แน่ใจว่าเอกชนหยุดด้วยไหม
ก็อาจจะเป็น
บางที่เนาะ
หลายๆหลายๆที่บางที่หรือบางท่านก็อาจจะใช้สิทธิ์การลา
บางที่ มันจะยาวเลยนะคุณ
อ่า ก็ลาไม่กี่วันเองนะ แต่ว่าก็คือได้วันหยุดยาวบางครั้งบางท่านแบบว่ากลับไปบ้านแล้ว กลับไปอยู่กับครอบครัวแล้วก็อยากจะหยุดยาวๆอยู่ยาวๆอะไรแบบนี้
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันขออนุญาตดู
ทำไมคะ
ปฏิทินหน่อยหนึ่งได้ไหม
อยากรู้เลยใช่ไหม
อยากรู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะปีเนี้ยจะได้วันหยุดกี่วัน
อืม ค่ะ
เอาง่ายๆแล้วกันถ้าสมมุติเป็นคริสต์25นี่ต้องหยุดใช่ไหม
อ่า 25 ใช่ค่ะ
เออ
อ่ะ26 27แต่ว่าทีนี้เราเป็น
อืม
ปกติทั่วๆไปแล้วกันเนาะก็จะหยุด
อืม
อยู่แล้ววันเสาร์อาทิตย์28 29
28 29แล้วมันเป็นฟันหลอ
คุณใช้สิทธิ์ลาวันที่ 30วันจันทร์
คือราชการอ่ะประกาศเป็นวันหยุดเออ่
เขาประกาศไปแล้วใช ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นจะได้3 29 28 29 30 31 1กี่วัน5 วัน
28 ค่ะ อ่า 5 วัน
แล้ววันที่1วันพุธใช่ไหม
สอง สองมาทำงานบางที่สองเปิดทำงาน
อ่า 2กับ3 พฤหัสกับศุกร์อาจจะยังลาอาทิตย์แรก
ใช่ ใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะแล้วก็จะได้หยุด 4 5อีก
มาเป็นเสาร์อาทิตย์ โอ้ฉะนั้นได้หยุดเป็น
ก็คือบางสถานที่ทำงานเนี่ยเขาให้หยุดไงคุณ เพราะว่าจะได้หยุดยาวใช้เวลากับครอบครัวในการไปชาร์จแบตหรือว่าไปท่องเที่ยวก็ชาร์จแบตให้เต็มที่เลยนะ
เหรอ 9 วัน
กลับมาทำงานให้เต็มที่
9วัน
อ่าใช่
9วัน
แต่บางที่ก็อาจจะ
ก็
ภารกิจที่หยุดไม่ได้
เพราะฉะนั้นน่ะ
ก็ต้องกลับมาทำงานอืม
ส่วนใหญ่อะอย่างเช่นโรงเรียนใช่ไหม
ค่ะ
สถานที่ทำสถาน ราชการ
ค่ะ
ก็มันเริ่มวันแรกน่าจะวันที่6มกราคม
โรงเรียนบางโรงเรียนนะคะก็คือเปิดวันที่2
อืม วันที่ 2
แต่ดิฉันเห็นข่าวเป็นโรงเรียนของรัฐบาลนั่นแหละแต่ว่าเขาให้เรียนชดเชยเมื่อวันที่5ที่ผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม มีชดเชยก่อนล่วงหน้าด้วย
ก็เลย ใช่แล้วก็คือวันที่2วันที่3ที่เป็นฟันปลาเนี่ยเขาให้หยุดเลย
อืมก็หยุด อ๋อ
หยุดยาวๆไปเลย9วันให้เด็กได้พักผ่อนเต็มที่
แล้ว มาเริ่มวันจันทร์สัปดาห์ที่ 2 ของปีใหม่
ใช่วันจันทร์ที่ 6 ใช่ค่ะ
โอ
แต่บางโรงเรียนถ้าเป็นเอกชนเนี่ยเขาก็หยุดยาวไปเลยเปิดวันที่6
้ อืม แต่ดิฉันว่าแบบ
เหมือนลูกดิฉัน
โรงเรียนคริสต์ใช่ไหมโรงเรียนค่ริสต์อย่างเงี้ย
ใช ใช่ค่ะ
น่าจะหยุดตั้งแต่
ก็หยุดยาวตั้งแต่คริสต์มาส
วันศุกร์นี้ใช่ไหม่วันสุดท้ายถูกไหมเรียนวันสุดท้าย
ใช ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็เนี่ยเพราะว่าวันคริสต์มาสคุณครูกลับไปเยี่ยมญาติกันหมด
อ่ะ บางครั้ง teacher ใช่
teacher ใช่ไหมกลับบ้านอืม
ใช่ค่ะก็ ต้องกลับไปเฉลิมฉลองไง มีระยะเวลาในการเดินทางกว่าจะไปถึงอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ ใช่เพราะว่าต้องอยู่กับครอบครัวนะวันคริสต์มาสอะไรอย่างงี้ โอ้โห ปลายปีนี้กับปีหน้านี่วันหยุดเยอะนะคะอะ
อืม ค่ะ
แต่ว่า ก่อนจะ หมดสิ้นปีนี้ไป
แต่ว่ารายการของเราจะมีถึงวันพฤหัสบดีนี้
ตอนนี้ วันพฤหัสบดีนี้
ใช่
สัปดาห์สุดท้ายของปีใหม่สัปดาห์สุดท้ายของปีนี้
ใช่ค่ะ
กับสัปดาห์แรกของปีใหม่ก็คือสัปดาห์เดียวกันนั่นแหละ
ใช่
เรารายการเราไม่มีจัด
ขอพักไปชาร์จแบตบ้าง
<laughs> ไปชาร์จแบตบ้าง
<laughs> นะคะเดี๋ยวเห็นแล้วทุกวันแล้วจะเบื่อนะ
เพื่อจะกลับมาใหม่ให้แบบเพื่อกลับมาใหม่ให้แบบดีกว่าเดิมนะคะแล้วมาเจอกันอีกทีวันที่7มกราคมปีหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะวันอังคาร
ใช่
นะคะ
นะคะอ่ะวันนี้ก็ มาดูข่าวดีๆกันก่อนดีกว่าเนาะวันนี้เริ่มต้นด้วยการใช้น้ำมันก่อนละกันนะคะ
ค่ะ ใช่วันนี้เรามีทั้ง2หน่วยงานเลยนะคะหน่วยงานแรกคือตัวเลขการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง
ใช่ ค่ะ อือฮึ
ของทางกรมธุรกิจพลังงาน
ค่ะ
นะคะโดยคุณสราวุธแก้วตาทิพย์อธิบดีกรมธุรกิจพลังงานนะคะบอกว่าการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเดือนมกราคมถึงเดือนตุลาคมอันนี้10เดือนนะ
อือฮึ ค่ะ อืม
เฉลี่ย10เดือนนะคะอยู่ที่155ล้านลิตรต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น
ค่ะ
1.8% จากช่วงเดียวกันของปีก่อนนะคะ
อืมอือฮึ
แต่ว่าถ้าแบ่งมาเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยก็การใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 31.5 ล้านลิตรต่อวันเพิ่มขึ้นนิดเดียว
อืม
0.02% เองน้อยมากๆนะคะแล้วก็แบ่งเป็นกลุ่มแก๊สโซฮอล์อยู่ที่
อืม อือฮึ
91 นะคะอยู่ที่ 7.4 ล้านลิตรต่อวันนะคะแก๊สโซฮอล์95
อือฮึ
18 ล้านลิตรต่อวันนะคะ E20 ค่ะอยู่ที่
อืม
5.4 ล้านลิตรต่อวันนะคะส่วนเบนซินก็มีการใช้น้อยมาก
อือฮึ
0.42 ล้านลิตรต่อวันนะคะส่วน
อื
E85 นี่น้อยกว่าอีกนะ
ม ค่ะ
แทบจะแบบเหลือน้อยมากๆ
อืม
0.07 ล้านลิตรต่อวัน
อื
คนก็ไม่ค่อยได้ใช้
ม
E85 เท่าไหร่แล้วตอนนี้นะคะก็
อืม อีกหน่อยก็ไม่น่ามีแล้วนะ
ใช่ๆเพราะว่าตอนนี้เองเนี่ย
อืม
คนก็หันไปใช้นะคะในส่วนของยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า
EV ใช่ไหมเยอะมาก
EV มากขึ้น หรือ
คือในกลุ่มน้ำมันเบนซินเนี่ยมันจะมีบางตัว
ค่ะ
ใช้เพิ่มขึ้นบางตัวใช้ลดลงแต่ส่วนใหญ่จะใช้ลดลง
ใช่ ลดลง
แล้วก็ตัวที่ใช้ลดลงเนี่ยบางส่วนเนี่ยได้รับผลกระทบจากการที่รถยนต์
ค่ะ รถ EV มา
อ่า ยานยนต์ไฟฟ้าเพิ่มขึ้น
ค่ะหรือว่าเป็นไฮบริดมานะ
ใช่
ใช่การใช้น้ำมันก็ลดน้อยลงนะคะ
ใช่ ใช
คิด่เป็นสัดส่วน 5.3%ของรถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะ
อืม ค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยเราก็มี
รถไฟฟ้ามีหลายสายอืม
ระบบรถไฟฟ้าเยอะมากขึ้นแล้วแล้วก็ครอบคลุมมากขึ้นคนก็หันไปใช้มากขึ้นนะคะ
มีหลายสายอืม อืมแต่ว่าถ้าภาพรวมทั้งกลุ่มยังเพิ่มขึ้นนะ
อืม ค่ะ
0.02%น้อยมากๆแล้ว
ใช่อันนี้เพิ่มขึ้นของกลุ่มเบนซิน
ดิฉันว่า ถ้าตัวเลข11เดือนหรือ12เดือนออกมาเนี่ยไม่แน่นะ
ค่ะ อาจจะแทบไม่มี
อาจจะเออไม่เพิ่มแล้ว
การขึ้นหรือขึ้นน้อยกว่านี้อีกเนาะ
อันนี้ต้องบอกว่าเฉพาะเบนซินนะ
ใช่ในกลุ่มเบนซินค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้วตัว EV อ่ะส่วนใหญ่จะกระทบกับกลุ่มเบนซินเป็นหลักเนาะเพราะว่าตอนเนี้ยรถยนต์ส่วนบุคคลจะเยอะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหลังๆถ้าเขาพัฒนาพวกกระบะหรือ
ค่ะ ใช่ อืม
รถบรรทุกอะไรอย่างนี้เป็น EV ได้เนี่ยดิฉันว่าก็จะกระทบดีเซลด้วย
อาใช่ตอนนี้ก็เป็นรถยนต์นั่งส่วนบุคคลไปก่อนนะแต่ว่าในส่วนของการใช้น้ำมันดีเซลหมุนเร็วเนี่ยก็ยังคงมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่ารถขนส่งเขาก็ยังมองว่าคือเป็นรถน้ำมันดีเซลเนี่ยมันมีแรงขับเคลื่อน
อ่า อืม ค่ะอืม ค่ะ อือหือ อืม อืม อืม
บรรทุกได้มากกว่า
อืม
รถไฟฟ้าไง
อืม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 
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยดีเซลก็ยังเติบโตขึ้นนะคะยังมีการใช้ที่เพิ่มขึ้น
คือรถน้ำมันอ่ะบางประเภทยังแรงดีกว่า
อืม ค่ะ
รถไฟฟ้า
ใช่
แล้วรถพวกเนี้ยมันต้องใช้แรงไง
ๆ ค่ะขนส่งเยอะนะคะ
อ่า ใช่
โดยการใช้น้ำมันดีเซลหมุนเร็วนะคะอยู่ที่ประมาณ 66 ล้านลิตรต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น 2.7%แต่ว่าเพิ่มขึ้นไม่เยอะแล้วเนาะ
อือหือ ค่ะ นิดเดียวเหมือนกัน
แค่ 2.7%นะคะก็แบ่งเป็นดีเซลหมุนเร็วธรรมดานะคะ
อืม
66 ล้านลิตรต่อวัน แล้วก็ B20 ค่ะ
อืม
0.15 ล้านลิตรต่อวันนะคะ
อื
แต่ว่าตัวที่มีการใช้เพิ่มขึ้นเยอะเนี่ย
ม
<laughs> ก็เป็นในส่วนของการใช้น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์
อันนี้เพิ่มขึ้นตลอดเลยนะเพิ่มขึ้นทุกเดือนเลย
ใช่ก็หลังจากโควิด
แล้วยิ่งช่วงนี้ <laughs> คนเดินทางเนี่ย
หน้าหนาว
มากเลยอ่าคนเดินทางไปเยอะมาก
ใช่ใช่ค่ะเป็นช่วงฤดูหนาวนะคะก็
อืม อืม
มีการท่องเที่ยวเยอะขึ้นนะคะ
ค่ะ
โดยการใช้น้ำมันอากาศยานเชิงพาณิชย์นะคะหรือว่า Jet A1 ค่ะมีการใช้เฉลี่ยประมาณ 15.5 ล้านลิตรต่อวันนะคะ
อืม
แล้วก็เพิ่มขึ้น 17.8%ค่ะ
ค่ะ
ส่วนการใช้ LPG นะคะมีการใช้เฉลี่ยประมาณ 19 ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น 3%นะคะ
อือหือ อือหือ
ก็ประกอบไปด้วยภาคปิโตรเคมีเนี่ย 8.5 ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะภาคครัวเรือน
ค่ะ อืม
5.76 ล้านกิโลกรัมต่อวัน
อืม
ภาคขนส่ง 2.32 ล้านกิโลกรัมต่อวัน
ค่ะ
แล้วก็ภาคอุตสาหกรรมอยู่ที่ 2 ล้านกิโลกรัมต่อวันนะคะ
อืม
ส่วนการใช้ก๊าซธรรมชาติสำหรับยานยนต์หรือว่า NGV
อืม
อันนี้ลดลงเยอะเหมือนกัน
อืม
ลดลงเกือบ 17%แล้ว 16.9%
โอ
นะคะ
้
มีการใช้แค่ 2.8 ล้านกิโลกรัมต่อวันเท่านั้นเอง
อื
เพราะว่าก็จะเป็นในส่วนของขนส่งละ
ม
รถบรรทุกนะคะ
อืมอืม
ส่วนการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิง
รถบัสด้วยไหม
รถบัสก็ยังมีอยู่นะ
อืมใช่ใช่
ใช่ใช่ค่ะ ส่วนเรื่องของการนำเข้าน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะก็มีการนำเข้าประมาณ
อืม
142,470 บาร์เรลต่อวันนะคะ
อืม
เพิ่มขึ้น
ค่ะ
0.8%มูลค่าการนำเข้ารวมอยู่ที่
อืม
9,510 ล้านบาทนะคะ
อืมต่อเดือนนะอันนี้เฉลี่ยต่อเดือนอืม
ก็ ใช่ต่อเดือนต่อเดือนนะคะ ก็แบ่งเป็นการน้ำมันค่าน้ำมันดิบเนี่ยอยู่ที่
อืม
983,440 บาร์เรลต่อวันนะคะเพิ่มขึ้น
อืม
2.6%
ค่ะ
มูลค่าการนำเข้าก็ 91,344 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ
อ่า อืม
แต่ในส่วนน้ำมันสำเร็จรูปเองอยู่ที่
ค่ะ
59,030 บาร์เรลต่อวันนี้
อืม
ลดลง 21.9% นะคะ
อืม
มูลค่าการนำเข้า 4,165 ล้านบาทต่อเดือนนะคะ
อือฮึ
ส่วนการส่งออกน้ำมันสำเร็จรูปค่ะ เฉลี่ยอยู่ที่ 181,294 บาร์เรลต่อวัน เพิ่มขึ้น
อืม
4.2% นะคะ มูลค่าการส่งออกรวม 17,707 ล้านบาท ตัวเลขดีมากๆมีแต่เลข 7
ต่อเดือนอันนี้ต่อเดือนเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะคะส่วนอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานหรือสนพ อันนี้มีตัวเลขเหมือนกันแต่เมื่อกี้เป็นภาพรวมการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเฉลี่ยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขของสนพจะเป็นตัวเลขสถานการณ์พลังงานเพราะฉะนั้นจะ กว้างกว่า
อือฮึ
เพราะว่าจะมีทั้งน้ำมันทั้งก๊าซทั้งอะไรเยอะแยะรวมกันไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตัวเลขก็จะมาแค่9เดือน9 เดือนนะคะ
อืม อือฮึค่ะ
ก็ มีการใช้พลังงานขั้นต้น 2,030 พันบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะลดลงไป 0.1% ก็ลดลงจากการใช้ถ่านหินลิกไนท์ที่ปรับตัวลดลงขณะที่การใช้น้ำมันเพิ่มขึ้น 0.5% การใช้ก๊าซธรรมชาติเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.6% การใช้ไฟฟ้าพลังน้ำไฟฟ้านำเข้าเนี่ยเพิ่มขึ้น 7.3% ส่วนการใช้น้ำมันสำเร็จรูปนะคะ139ล้านลิตรต่อวันอันนี้เพิ่มขึ้น 1% นะคะเพิ่มขึ้นจากการใช้น้ำมันเครื่องบินแล้วก็ LPG นะคะในขณะที่การใช้น้ำมันเบนซินเนี่ย31ล้านลิตรต่อวันลดลง
ค่ะ
0.1% ส่วนหนึ่งก็เป็นผลมาจากการขยายตัวของโครงข่ายรถไฟฟ้าแล้วก็การเพิ่มขึ้นของยานยนต์ไฟฟ้านะคะ
ค่ะ
ในขณะที่น้ำมันดีเซลเนี่ยอยู่ที่69ล้านลิตรต่อวันลดลงไป 0.5% เพราะว่าในช่วงต้นปี 2566 เนี่ยรัฐบาลเนี่ยมีนโยบายใช้ดีเซลในโรงไฟฟ้าแล้วก็ความต้องการในภาคขนส่งทางบกเนี่ยลดลงนะคะ
ค่ะ
น้ำมันเครื่องบิน16ล้านลิตรต่อวันเพิ่มขึ้นไป 17.3% เพราะว่าการเดินทางของนักท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ ก๊าซปิโตรเลียมเหลว 19,000 ตันต่อวันอันนี้เพิ่มขึ้น 3.3% นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ก๊าซธรรมชาติ 4,588 ล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันอันนี้ก็เพิ่มขึ้น 2.8% การใช้ถ่านหินแล้วก็ลิกไนท์ 1033,000 ตันเทียบเท่าน้ำมันดิบลดลงไป 10.7% นะคะโดยถ่านหินเนี่ยลดลง 12.6% แล้วก็ ลิกไนท์เนี่ยลดลง 3.5% ลิกไนท์นี่ใช้เฉพาะโรงไฟฟ้ากฟผ.นะ
อือฮึค่ะ อ่าที่
ที่
แม่เหมาะ
ยังมีปัญหาอยู่ตอนนี้
<laughs> ค่ะ
ส่วนการใช้ไฟฟ้านะคะ
อืม
163,311 กิกะวัตต์ชั่วโมงเพิ่มขึ้น
ค่ะ
6.1% แล้วก็คาดการณ์ว่า
อือฮึ
ปีนี้ทั้งปีนะทั้งปีสถานการณ์ความต้องการพลังงานขั้นต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 2,013,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน
อือฮึค่ะ
เพิ่มขึ้น 0.3% จากการเพิ่มขึ้นของการใช้น้ำมันนะคะ
ค่ะ
แล้วก็การใช้น้ำมันคาดว่าจะอยู่ที่ 821,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน ก็เพิ่มขึ้น 1.2% แล้วก็การใช้ก๊าซก็คาดว่าจะอยู่ที่
ค่ะ
860,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวัน เพิ่มขึ้น 2.6% การใช้ถ่านหินหรือว่าลิกไนท์เนี่ยแล้วก็ลิกไนท์เนี่ยคาดว่าจะถูกที่
ค่ะ
260,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบต่อวันนะคะ ลดลงไป 10% ส่วนความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยคาดว่าจะอยู่ที่ 216,087 ล้านหน่วยเพิ่มขึ้นไป
อืม
5.8% นะคะ
หลายๆคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะทำไมสองหน่วยงานใช้หน่วยไม่เหมือนกันสนพใช้หน่วยพันบาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบ
อืม อืม อือหือ
แต่ว่า กรมธุรกิจพลังงานใช้หน่วยเป็นล้านลิตร
อืม อ่ะล้านลิตรเนี่ยคือมันเป็นตัวเลขจากหน้าสถานการขายผ่านหน้าสถานีบริการน้ำมัน
อ่า เขา อืม ค่ะอ่า
ซึ่งเราขายเป็นลิตร
เป็นลิตรอ่า
เราขายเป็นลิตร
ค่ะ
ส่วน NGV กับ
อืม
LPG ขายเป็นกิโลกรัม
อืม ค่ะ
ขายเป็นกิโลกรัม
อ่า
ส่วนน้ำมันดิบเนี่ย
อืม
เวลาเราซื้อน้ำมันดิบเข้ามาหน่วยจะเป็นบาร์เรล
อ่าใช่ที่รู้จักกันเนาะอ้าว
บาร์เรลเป็นหน่วยทั่วโลก
กี่บาเรลกี่บาเรลอืม
ในขณะที่ ตัวเลขของสนพมันเป็นภาพรวมการใช้พลังงานทั้งหมด
ทั้งหมดค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเขาจะแปลงหน่วยเป็นหน่วยเดียวกัน
อ่า
ก็คือเป็น1,000 บาร์เรลเทียบเท่าน้ำมันดิบ
น้ำมันดิบอือฮึค่ะ
ต่อวัน
เดี๋ยวพอคนฟังอาจจะสงสัยไงเอ๊ะทำไม
อะไรนะหน่วยไม่เหมือนกันนะ
เอ๊ะเมื่อกี้ยังพูดล้านลิตรเลยอันนี้มาเป็น
1,000 บาร์เรลอะไรอีกแล้ว
พันบาร์เรล
วันนี้มาปิดท้ายกันด้วยข่าวดีๆนะคะ
ค่ะ
ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.เพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เอง
อืม
กฟผ.เนี่ยเขาก็ได้รับมอบรางวัล The Winner of the Prestigious International Innovation Awards 2024 นะ
ค่ะ
ด้าน Service and Solution นะคะ ในเวที International Innovation Award 2024 หรือว่า IIA
ค่ะ
2024 นะคะ
อืม
ซึ่งจัดขึ้นโดย Enterprise Asia ที่ยกย่องนวัตกรรมที่มีความโดดเด่นในแต่ละประเภทจากผลงานสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมฝีมือผู้ปฏิบัติงาน กฟผ. Elexa Application รู้จักไหม
อ๋อก็คือรางวัลที่ได้รับเนี่ยก็คือของ
ใช่
Alexa
ใช่ใช่
ใช่ไหมอ๋อค่ะ
Alexa Application สำหรับ
อืม
ผู้ใช้ รถยนต์ไฟฟ้านะคะ
ค่ะ อืม
แต่ไปรับรางวัลกันที่กัวลาลัมเปอร์มาเลเซียเลยนะ
อ๋อใช่อา
เพราะว่า Alexa เนี่ยเขาไม่เพียงแต่เป็นผู้ช่วยสำหรับผู้ใช้รถยนต์ไฟฟ้านะ
ค่ะ
เพราะเขามีฟังก์ชันแบบครอบคลุมความต้องการเลยนะ
อืม
ค้นหา
ค่ะ
จองสถานีชาร์จล่วงหน้าใช่ไหมเพราะว่า
อืม ค่ะ
เนี่ยมันต่อไปมันต้องจองเพราะมันใช้เวลาในการชาร์จนิดนึง
ใช่ใช่ต้องให้กดจองผ่าน
แล้วก็
แอปพลิเคชัน
ระบบชำระเงินที่ปลอดภัย cashless ไงตอนนี้
ค่ะ สะดวกด้วยนะคะอืม
แล้วก็วางแผนการเดินทางอัจฉริยะให้ด้วย
ค่ะ
ว่าหรือว่าปั๊มอยู่ตรงไหนที่ชาร์จอยู่ตรงไหนควรจะใช้เส้นไหนรถติดไม่ติดหลบเลี่ยงนะเดี๋ยวแบตหมด
ไปทางไหนได้บ้างอา
<laughs> เดี๋ยวแบตหมดอะไรเงี้ยใช่ไหม
ยังไม่แค่นั้น
อ่า
ยังมีอีก
อ่ะ
ใช่ไหมเพราะว่าแอปพลิเคชัน Alexa เนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่ง
อืม
ในการส่งเสริมระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยด้วยเป็นการร่วมสร้างอนาคตแห่งการขับเคลื่อนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนี่สำคัญมากๆเลยเพราะว่า
ค่ะ อืม อืมมาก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 
รถไฟฟ้าไม่ปล่อยมลพิษใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยววันพฤหัสบดีนี้จะเป็นเทปสุดท้ายของปีนี้นะคะ
ค่ะ
แล้วก็อาทิตย์หน้า
ไม่เจอกันหนึ่งสัปดาห์
เรา หยุดยาวเลยเปิดปีใหม่มาเจอเราเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ วันอังคารที่7มกราคม 2568นะคะ
ยังมีเรื่องราวพลังงานดีๆใหม่ๆมาฝากกันเช่นเคยนะคะ
อืม ค่ะ
แต่เดี๋ยวอย่าเพิ่งรีบวันนี้เพราะยังมีวันพฤหัสบดีอีกหนึ่งวันที่ได้เจอกันนะคะ
อ่ายัง เรายังไม่ bye bye กัน
ต้องบอกว่าข่าวดีๆนะปิดท้ายนะคะแต่ว่าวันนี้ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะคะ
ค่ะ
แพลตฟอร์มของเราหลายแพลตฟอร์มมากเลยให้ติดตาม
อืม
ไม่ว่าจะเป็น www.energytimeonline.com
ค่ะ
www.thainews-online.com นะคะ Facebook Fanpage YouTube Channel Instagram X Podcast แล้วก็ TikTok ด้วยนะคะ
TikTok ด้วยค่ะ
วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บางจาก up level ทุกไมล์ให้เร็วให้แรงกว่าใครให้ใจร้ายไปทุกวัน เปลี่ยนทุกคันให้แรงกว่าใคร 20 S Evo เท่านั้น ปล่อยให้โลกหมุนช้าไปไม่ต้องให้ใครตามทัน up level รถของเธอและฉันไม่แพ้ใคร up level รถให้แรงเร้าใจ บางจาก E20 S Evo
รายการ Energy Time เรื่องพลังงานต้องรู้ สนับสนุนโดย บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน บางจาก สมดุลธรรมชาติ สรรพลังไม่สิ้นสุด บริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชน มั่นคงด้วยคนที่มุ่งมั่น กลั่นพลังสร้างสรรค์คุณค่า